ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ modpack ที่มีชื่อว่า ATM หก Sky นะครับ ใน episode ที่ สิบสาม แล้วนะครับ episode นี้นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกับระบบร่อนแร่อัตโนมัติเลยนะครับ มันจะเป็นไงบ้าง เราก็ไปดูกันเลยครับสิ่งที่ระบบร่อนแร่ที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือผมจะทำ item ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Auto เอ่อ compress hammer ครับ auto compress hammer มันจะมี สอง อย่างครับ คือ auto hammer กับ auto compress hammer นะครับ ซึ่งผมจะทำ auto compress hammer นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือใช้ steel นะครับ แล้วก็ heavy pressure plate โอเค แล้วก็ craft มานะครับ แล้วก็ diamond hammer นะครับ ทั้งหมดเอ่อเก้าชิ้นนะครับ เรา craft ทั้งหมดกี่ชิ้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ แล้วก็เก้านะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกันนะครับ เราจะได้ auto เอ้ยไม่ใช่ compressed hammer diamond hammer นะครับ แล้วก็มา craft กับ steel ครับ อันนี้ผมก็ได้เตรียมมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็ craft ไปนะครับ เราจะได้ auto compress hammer นะครับ แล้วอันที่สองครับที่เราต้องการอีกทีก็คือ auto heavy sieve ครับคือต้องใช้เป็น glass pane นะครับ glass pane เอา glass มาลืมเผานะครับไม่เป็นไรแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าตัวโต๊ะ heavy sieve นี่ครับ ออกมาที่เราเคยทำตั้งแต่episode แรกๆเลยครับ เอาออกมานะครับ แล้วก็ทำ craft กับ block of steel นะครับ แล้วก็ steel ingot นะครับ แล้วก็มีกระจกอะไรนิดน้อยๆนะครับ ได้สองชิ้นเรียบร้อยครับ และอีก item หนึ่งที่ผมต้องการก็คือ auto compressor ครับวิธีการ craft ก็ใช้ crafting table นะครับ ก็ครับงานนี้แร่ผมจัดการไประดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่เดี๋ยว search ให้ดู ingot นี่ครับ เหล็กมีทั้งหมด สองพัน กว่านะครับ tin ingot ต่างๆ ผมก็ผมจัดการในเครื่องนี้เรียบร้อยครับนี่ อันนี้เครื่องนี้ผมก็มีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่น ปรับให้เป็นพวก elite ครับ เป็นเครื่องเป็น elite ก็คือสามารถมีช่องได้หลายช่องครับ จากเดิมนะมีแค่อยู่แค่ช่องเดียวนะครับ แล้วก็อัปเกรดเรียบร้อยครับ speed upgrade กับ Energy Upgrade เพื่อให้มันเออมันส่งพลังงานนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู chunk นะครับ เราเอา chunk มาเอา chunk มานะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บ อันนี้ก็จะจัดการนะครับ double ให้เป็น triple แร่นะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็พลังงานนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ผมได้อัปเกรดอีกตัวหนึ่งก็คือ gas upgrade ครับ มันจะประหยัดไอ้เจ้าตัวออกซิเจนครับ บางทีไอ้เจ้าตัว electrolyte separator มันเอ่อผลิตออกซิเจนไม่พอครับ มันก็จะมันก็จะแบบให้ลดลดใช้มันเยอะนิดนึงเลยสมมุติแบบเออจากธรรมดาใช้หนึ่ง bucket ต่อหนึ่ง ingot หนึ่งหนึ่ง chunk เนี่ยก็อาจจะเป็นสักสาม ingot ต่อหนึ่งเอ่อออกซิเจน bucket นะครับ อันนี้คือสมมตินะครับ ไม่รู้ค่ามันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมก็อัปเกรด Thermo Generator ครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ Thermo Generator ที่ผมอัปเกรดไปจะอยู่ในขั้นเป็นน่าจะ Harden นะครับ ผมก็อัปเกรดเป็น Blazing แล้วก็ Niotic นะครับ แล้วก็ Spirit ก็คืออัปเกรดมาประมาณ สองสามขั้นเลยนะครับเอ่อ Blazing ก็คือใช้จาก Blazing Crystal อันนี้น่าจะเคยทำแล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็น Tier Niotic ครับ Niotic ใช้ Niotic Crystal นะครับ Niotic Crystal ได้จากเอา Diamond นะครับ เข้าเครื่อง Energizing นะครับ แล้วก็ Spirit นะครับที่ผมใช้อันกับไอ้เจ้าตัวนี้ระบบเอ่อ Triple แร่เนี่ย เพราะว่าไอ้เจ้าตัวสามสี่เครื่องเนี่ยมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ ไอ้ Spirit นะครับได้การ Spirited Crystal นะครับ ซึ่งได้จากการเอา Emerald เข้า Energizing ซึ่งจะต้องใช้พลังงานถึง หนึ่ง ล้าน อาร์ เอฟ per tick นะครับ นี่ผมก็มาเพิ่มไอ้เจ้าตัว Energizing Rod นะครับ ให้เป็นให้เป็น Tier Blazing นะครับ เพื่อจะได้จัดการได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค แล้วผมเบื้องหลังผมก็มีการทำไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เอ่อ Power Power Anvil ครับ คือ Diamond Anvil ที่ใช้พลังงานนะครับ ถามว่ามันมีข้อดียังไงครับ เอ่อสังถ้าใครเคยแบบมีไอเทมนะครับ สมมติมีไอเทมเป็นแบบอุปกรณ์ปกติแล้วมันมี durability จะใกล้จะพังแล้ว ไอ Diamond เอ่อ Anvil เนี่ยมันจะซ่อมอุปกรณ์ให้นะครับ เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่ม durability ขึ้นมานะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ durability เมื่อกี้ผมเปิดยังไง ก็คือกด เอฟ สาม แล้วก็ตัวตัว H นะครับ เป็นการเปิด tooltips นะครับ เมื่อกี้ผมเปิดใช่ไหมผมก็ปิด อ่าอันนี้ก็โชว์ครับ ก็คือ hidden ก็คือซ่อนนะครับ ส่วนโชว์ก็คือโชว์ขึ้นมานะครับว่ามี durability เท่าไหร่นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ในเจ้าตัว power diamond anvil นะครับ ก็คือจะต้องใช้ สอง เครื่องนี้ครับ ก็คือ melting chamber กับ solidification chamber นะครับ ซึ่งเอ่อไอ้ melting chamber อ่ะมันจะเป็นการเอาไอเทมอะไรก็ได้มาหลอมให้เป็นน้ำนะครับ liquid แล้วก็ต่อท่อเข้ากับ solidification chamber นะครับ ซึ่งวิธีการ craft เอ่อ anvil ที่เป็น diamond เนี่ยครับ มันจะต้องใช้ไอเทมที่ไอเทมที่ชื่อว่า crystallized obsidian นะครับ กับ diamond นะครับ redstone แล้วก็ iron Diamond Redstone Iron ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ จะเป็นปัญหากับ Crystallized Obsidian นะ เพราะว่า Crystallized Obsidian นะครับ มันจะมีวิธีการครับก็คือจะต้องเอา Obsidian นะครับ Crystallized Ember นะครับ กับเอ่อ Wither Rose นะครับ หรือจะเป็น Chorus Flower ก็ได้นะครับ ไอ้ Chorus Fruit นะครับ ซึ่งผมก็เลือกวิธีข้างล่างนะครับก็คือใช้ Obsidian นะครับ แล้วก็กับ Slime นะครับ Slime นี่จะเป็นเป็นน้ำครับ ก็คือจะต้องเอา Slime Ball นะครับสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นเข้าไอ้เจ้าตัว melting chamber นะครับ แล้วเราจะได้น้ำ slime มาทั้งหมด หนึ่งพัน millibucket นะครับ ใช้ สี่ ชิ้นนะครับ ซึ่งวิธีการที่เราจะได้ไอ้เจ้าตัว Crystallized Ember ครับ เราก็จะเกิดจากการใช้ Fire Charge Block of Redstone นะครับ แล้วก็ Gold Ingot นะครับ กับ Magma นะครับหนึ่ง หนึ่งพัน millibucket นะครับ อันนี้ Magma ผมเตือนอย่างหนึ่งนะครับ Magma Cream ได้แค่ หนึ่งร้อย millibucket นะครับ เราต้องใช้ถึง สิบ อัน แต่ถ้าเราเอา Magma Cream นะครับมาอัดเป็นบล็อก เราจะได้ถึง หนึ่งพัน millibucket นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เป็นเออทำ Magma Cream มานะครับ แล้วก็อัดเป็นบล็อก แล้วเอาไปเข้า melting chamber จะเป็นการคุ้มที่สุดนะครับ ถ้าใช้เป็น Magma Cream เข้าโดยตรง จะต้องใช้ถึง สิบ ชิ้นนะครับ โอเคเนี่ยอ่าเห็นไหมใช้ สองก็ได้แค่สอง สองร้อย millibucket นะครับ ก็แนะนำนิดนึง โอเคครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะที่ทำเบื้องหลัง โอเค แล้วก็ โอเค ไอเทมที่เรา craft กันมาเรียบร้อยครับ สามชิ้นนี้ ผมก็จะเอามาเอ่อวางกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เตรียมพื้นที่ แล้วก็เตรียมหลาย ๆ อย่างไปหลาย ๆ อย่างไปเยอะมาก ๆ แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ ผมได้ทำระบบตรงนี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่ามันจุดกำเนิดกำเนิดอะไรนะครับ ก็คืออันนี้เป็น Thermogenerator นะครับ Tier Niotic ซึ่งจะ generate พลังงานได้ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบ อาร์ เอฟ อี เอฟ ครับ Energy Flux นะครับ ซึ่งจะต้องใช้เป็น Block of Blazing Crystal นะครับ ซึ่งผมคำนวณแล้วระบบเนี้ยน่าจะใช้พลังงานพอนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะระบบ generate พลังงาน ท่อน้ำเข้าเจ้าตัวนี้ก็ไม่รู้จะต่อทำไมสองอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทุบออกนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของทั้งหมดครับ จะเริ่มจากไอ้เจ้าตัวนี้ครับ ก็อ้าวรวมไปแล้ว <laughs> ก็คือ Cobble Gen Tier ห้า ครับ Cobble Gen Tier ห้า วิธีการครับ Cobble Gen Tier ห้า นะครับก็คือนี่ครับ มันจะมีของ mod ของ mod Cobble for Days นะครับ มี tier หนึ่งนะครับ ที่เราทำไป episode แรกนะครับไอ้กับไอ้เจ้าตัวเอ่อสร้างพลังงานเดตัวนู้นนะครับ ผมก็จัดเลยครับ tier ห้า เพื่อให้มันสร้างเร็วๆนะครับตามนี้ครับ ซึ่งพอ Cobble Gen Tier ห้า นะครับ ผมก็เอาข้างบนครับเป็น Auto Compressor ครับที่ผม craft ไปเมื่อกี้นะครับ มาแปะครับ มันจะทำการส่ง Cobblestone เข้าในระบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ต่อสามท่อนะครับ เพราะว่าเพราะอะไรทำไมผมต้องต่อสามท่อ เพราะว่าผมจะร่อนสามอย่างครับ ก็คือ gravel sand นะครับ แล้วก็ dust นะครับ ผมจะร่อนให้หมด แต่ทีนี้คือถ้าเราใช้เป็นเอ่อ auto ปกติครับที่เป็น auto sieve กับเอ่อ auto hammer นะครับ ถ้าเป็น ที ไอ ซี ที่ใช้ Wall of Iron นะครับ มันจะร่อนได้ทีละอันนะครับ ถ้าผมใช้เป็นพวก compress อย่างเงี้ย auto compress หรือก็เป็น heavy sieve เนี่ย มันจะร่อนได้ทีละหนึ่งบล็อก แต่เป็นบล็อกที่พอแตกต่อมาเท่ากับเก้าอันครับ ก็คือบล็อกไอ้พวก compress อะบล็อกร่อนพวกบล็อก compress ต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ได้มากกว่า คือเหมือนแถวนึงเนี่ยผมถ้าถ้าเปรียบเทียบนะครับ แถวหนึ่งนะครับที่ทำเป็นพวก auto compress hammer ถึงจะวางยาวกว่านะครับ แต่เท่ากับละผมครับไอ้เจ้าตัวเอ่อ auto hammer นะครับ หรือกับ auto sieve เนี่ยทั้งหมดเอ่อ auto เขาเรียก auto sieve เก้าอันนะครับ แล้วก็ auto hammer นะครับ ประมาณ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก ใช่ครับ สามสิบหก อันครับ ประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะนะครับ สามสิบหกอ่ะสมมุติ สามสิบหก โอ้ยบางคนบอกเฮ้ยชิวๆแต่อย่าลืมนะผมทำร่อนทั้งสามอย่าง มันก็จะค่อยๆคูณขึ้นไปเรื่อยคูณขึ้นไปเรื่อยๆก็น่าจะตกไม่ต่ำกว่าร้อยอันนะครับ ซึ่งงบประมาณก็คงน่าจะสุดขั้วนะครับ ผมก็เลยอัปเกรดเป็นแบบ compress ดีกว่านะครับ ประหยัดงบกว่า แล้วก็ได้ผลผลิตก็ใกล้เคียงกันนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งผมจะแถวแรกเนี่ยครับ ตรงนี้ผมจะให้ร่อน dust นะครับ อันนี้ร่อนเอ่อ sand นะครับ อันนี้ร่อน gravel นะครับ อันดับแรกนะครับ พอ compress เอ่อ auto hammer นะครับ compress ให้จาก cobblestone นะครับ ให้เป็น compress cobblestone นะครับ ผมก็จะส่งมาแต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้ต่อท่อนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งพอต่อท่อเข้ามาปุ๊บ ผมก็จะให้เข้า auto compress hammer นะครับ auto compress hammer จะทำการทุบนะครับ พอทุบเสร็จปุ๊บ มันจะได้เป็นเอ่อ gravel นะครับ เก้า ชิ้นนะครับ ผมก็ต่อท่อเข้าเจ้าตัว auto compressor ครับ ก็อัดให้เป็นเอ่อ compress gravel นะครับ แล้วเอา compress gravel นะครับ มาทุบนะครับ กลายเป็น compress sand กลายเป็น sand นะครับ เก้า ชิ้น ผมก็เอาเข้าเครื่อง compressor นะครับ เพื่ออัดบล็อกนะครับ อัดบล็อกเสร็จปุ๊บ ก็ให้มันทุบอีกที ทุบอีกทีปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น dust นะครับ นี่เป็น dust เก้า ชิ้น แล้ว dust เก้า ชิ้นผมก็ให้มันเออมาอัดบล็อกนะครับ แล้วค่อยให้เอาไปร่อนอีกทีนะครับอ๋อเสียงอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ตอนแรกก็เอ๊ะทำไมได้ยินเสียงสลามอ๋ออยู่ใน mob spawn ครับ โอเคนะครับ ก็คือการร่อน dust นะครับ ผมให้หนึ่ง สองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ หักมุมนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้คือที่ผมคำนวณไปนะครับ ก็คืออยู่ในหนึ่ง chunk พอดีเป๊ะเป๊ะนะครับ ทั้งหมดนี้ยังอยู่อยู่ในหนึ่ง chunk นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราทำแบบเออควบสี่ chunk เนี่ยมันจะ lag นะครับ มันก็เลยแนะนำให้ทำอยู่ภายในแค่หนึ่ง chunk นี่ครับหนึ่ง chunk ด้วยการเปิด chunk ก็คือกด เอฟ สาม ค้างไว้แล้วกด G ครับ อันนี้ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็แถวนี้นะครับ แถวที่สองผมก็ให้ร่อนเป็น sand นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้พอไอถึงเจ้าตัวจุดที่ทุบจาก sand นะครับ ให้เป็น sand แล้วผมก็อัดมาอัดบล็อกนะครับ อัดบล็อกเสร็จปุ๊บผมร่อนเลยครับ ก็คือร่อน sand นะครับ ที่เป็นบล็อกที่เป็น compress นะครับ ส่วน gravel นะครับ ผมก็ให้มันเอามาทุบนะครับ นี่ทุบเสร็จปุ๊บผมก็ให้เอามา auto compress นะครับ แล้วก็เอาเข้า auto heavy sieve ครับ ก็คือ sieve ร่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาท่อต่อไอเทมนิดนึงนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับ ผมไม่ได้มีแค่ร่อน gravel ร่อน sand นะครับ แล้วก็ร่อน dust อย่างเดียวนะครับ ผมจะมีระบบที่ร่อนพวก netherrack อีกด้วยนะครับ netherrack กับ endstone นะครับ มันจะเป็นไงบ้างโอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเออผมทำอะไรไงบ้างนะครับ โอเค อันนี้คือระบบที่ผมจะร่อนเอ่อจะเป็นตัวร่อน netherrack นะครับ แล้วก็ร่อนเก่าร่อน endstone นะครับ ก็คือมาจากไอ้เจ้าตัวนี้ครับ pedestal นะครับ ที่ทำกันใน part episode แรกๆเลยอะน่าจะ episode สอง สามอยู่ช่วงนั้นนะครับ แล้วผมก็ต่อครับ ก็คือต่อเข้าเอ่อเจ้าตัว auto compressor นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อท่อเข้านะครับ พอ compress นะครับ ก็คืออัดเจ้าตัวเอ่อ netherrack หรือ endstone ให้เป็นบล็อกนะครับ compress แล้วผมก็ต่อท่อข้างล่างครับ ลงมาทุบนะครับ พอทุบเสร็จปุ๊บผมก็ดึงนะครับที่เป็นเอ่อ plus netherrack นะครับ ที่แตกอะตอมแล้ว เอามาอัดนะครับ แล้วก็ค่อยเอามาร่อนนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวร่อนนะครับ คือมันก็จะวนครับดึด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 นะครับ แล้วก็เข้าระบบนะครับ ตัวนี้ก็คือปั๊บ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 แล้วก็เข้าระบบนะครับ โอเค ซึ่งตรงปลายทางนะครับ ทุก sieve นะครับ ทุก sieve ผมต่อ mod xnet ครับของ connector นะครับ ผมต่อ connector ของ mod xnet นะครับ ทั้งหมดเลย เพราะถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าเวลาสมมติมันร่อนออกมา มันอาจจะไอเทมเต็มนะครับ ซึ่งผมก็จะต้องรีบดึงไอเทมออกมาเข้า Ender Chest นะครับ ซึ่งวิธีการ craft Ender Chest นะครับ Ender Chest นะครับ ก็คือใช้ Blaze Rod นะครับ Obsidian Chest นะครับ แล้วก็ Ender Pearl Blaze Rod ก็คือเอา Blaze Powder นะครับ เข้าเครื่อง Enrichment Chamber นะครับ Blaze Powder หก ชิ้นจะได้ Blaze Rod หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็ craft ไปนะครับ แล้วก็ เอ่อปลายทางนะครับ คืออันนี้มันจะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ ปลายทางผมก็คือเขาเรียกไงมันคล้ายๆกับ Ender Chest ครับ ถ้าให้ให้ให้นึกความง่ายๆคล้ายๆกับ Ender Chest มันจะลิงก์กันแต่ทีนี้ลิงก์กันด้วยสีครับ ขาวขาวขาวนะครับ ตรงนู้นผมก็ปรับเป็นขาวขาวขาวนะครับ ก็คือให้มันพอมันลิงก์กันเสร็จปุ๊บของนะครับ มันก็จะเอ่ออยู่ใน chest เดียวกัน แล้ว chest ตรงนี้นะครับ ผมให้ craft item ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า importer นะครับ importer นะครับวิธีการครับเปิดดูขาวนิดนึงนะครับ ก็ cable นะครับ deconstruction core แล้วก็ improve processor นะครับ เพื่อดึงไอเทมนะครับจาก Ender Chest นะครับ เข้าระบบเอ่อคอมพิวเตอร์เรานะครับ ซึ่งเอ่อ hard drive นะครับ ผมก็อัปเกรดเรียบร้อยครับ จากตอนคลิปที่แล้วนะครับ สิบหก K storage cell นะครับ ผมก็อัปเกรดเป็น สองห้าหก เค ครับ ก็วิธีการ craft มันโคตรหนักเลยนะครับโอเคเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ครับผมก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ สั่งให้มันครับสอง สองห้าหก มันก็จะต้องใช้ หกสิบสี่ เค storage นะครับ สาม ชิ้นนะครับ Advanced Processor นะครับ Point Reach แล้วก็ Redstone นะครับ ซึ่งเออเวลาเรา craft สองห้าหก เค ครับ เราไม่สามารถใช้ storage housing ปกติได้นะครับ เราจะต้องทำเป็นแบบพวกเอ่อ advanced storage housing นะครับ ก็วิธีการ craft นะครับ ก็คือใช้เป็นแบบ glass ก็ได้นะครับ Point Enrich Improve Processor นะครับ แล้วก็ Advanced Processor นะครับ โอเค ก็จะได้ออกมา ก็เก็บมาพอสมควรนะครับ สามสิบหก เค ก็คือสามประมาณสามหมื่นครับสามหมื่นหกพันชิ้นก็โอเค เยอะอยู่ โอเค เรามาต่อกันตรงนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งพลังงานผมก็ให้เข้าไอ้เจ้าตัว Thermogenerator รับหน้าที่อย่างเดียวนะครับอ่ะเราลืมเอ่อ Cobblestone นะครับ Cobblestone Slab นะครับ แล้วก็คือไอ้เจ้าตัวตัวร่อนนะครับ คือถ้าใครสังเกตดีๆครับ มันยังไม่สามารถร่อนได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะต้องมีตะแกรงนะครับ ซึ่งผมก็จะเอ่อมาทุบของเก่านะครับ นี่ไปนะครับ นี่สังเกตไหมมันจะอันนี้ระบบนะครับ store เอ่อ Ender Chest นะครับ ผมให้ลิงก์ครับ ตรงนู้น ตรงนู้น ไอ้ตรงนู้น ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะครับ ข้างล่าง ให้มันลิงก์กันนะครับ เพราะว่าเห็นไหมสังเกตไหมว่าเป็น Ender Chest สังเกตตรงมุมนู้นนะครับ มันจะเปิดพร้อมกันนะครับนะมันเหมือนมีเอฟเฟกต์เปิดไหมมันเปิดอยู่นะครับ คือมันลิงก์กันนะครับ แล้วก็ลิงก์กับข้างล่างด้วยนะครับ นี่เวอร์ชันใหม่อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า มันมันแบบมันลิงก์กันนะครับแบบเห็นชัดอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นบั๊กนะครับตัวตัวปลายทางของเอ่อ table แรกผมก็ให้มันเข้า Ender Chest เหมือนกันนะครับ เข้าเข้าระบบครับโอเค ไปกันต่อนะครับ ตึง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 นะปิดเรียบร้อย แล้วก็เอาเอ่อ configure ครับมา แล้วก็แปะท่อครับ อันนี้ท่อผมก็อัปเกรดเป็น advanced นะครับ แล้วก็ท่อไฟผมเป็น elite นะครับ elite ท่อไฟเคเบิลครับของ mod เอ่อ mechanism นะครับ มันจะสามารถส่งพลังงานได้สูงสุดถึงเอ่อสี่หมื่นเอ้ยสี่แสนสี่แสน อาร์ เอฟ นะครับ ถ้าเป็น Advanced ก็ห้าหมื่นหนึ่งนะครับ Basic มันสามสามพันสามประมาณสามพันนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็อย่าลืมกำหนดนะครับ เพื่อให้มันออกออกด้วยนี่ครับ มันก็จะเริ่มไปจัดการนะครับ ค่อยๆทุบนะครับนี่เออแล้วสรุปเมื่อกี้ผมลืมไปตรงนี้นะครับ ก็คือ ลืม เออเขาเรียกลืมต่อให้มันออกนะครับแล้วก็ต่อท่อครับ ท่อให้หมดนะครับ ต่อท่อให้มันเข้านะครับ แล้วก็ออกระบบเอง ทีนี้เอ่อปลายทางนะครับ เมื่อเราเปิดนะครับ มันจะสังเกตมันจะเขียนว่า no match นะครับ คือมันไม่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกไง ไม่สามารถที่จะร่อนได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีตะแกรงนะครับผมก็จะมาขโมยตะแกรงจากเอ่อเจ้าตัวนี้ครับ ที่เราเคยทำกันไว้นะครับโอเค ก็มีทั้งหมด ห้า อันก็หยิบมา ห้า ชิ้นนะครับ อันนี้เป็น Netherite นะครับเอาว่าทำไมผมต้องการ Netherite เอ้ยเป็น Netherite Mesh นะครับทำไมผมไม่ใช้ที่อื่น เพราะว่า Netherite Mesh นะครับได้ไอเทมเยอะสุดนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมเอ่อที่มัน rare drop อย่างเช่นนี้ครับเอ่อร่อนเอ่อ Endstone นะครับ มีโอกาสได้ Unobtainium นะครับอ๋อ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรยากเลยถ้าร่อน Gravel มีโอกาสได้ Allthemodium นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะที่ต้องการ แล้วก็ถ้าร่อนเป็นเอ่อ Netherrack อยู่นะ Netherrack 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 นี่ Netherrack นะครับ มีโอกาสได้ Revenium นะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโคตรยากเลยนะครับ พูดเลย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ ก็ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไป แล้วก็ใส่มันไปนะครับ แล้วก็ตรวจสอบนิดนึงนะครับนี่เราทำเสร็จก็ยังไม่ได้ตรวจสอบเลยเลยนะคือตัวเนี้ยถ้าสมมติไอ้ hammer เราสามารถเอา hammer มาใส่ได้นะครับมันก็จะกิน durability ของ hammer นะครับ แต่ก็จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ก็จะค่อยๆร่อนไปนะครับ ส่วนไอเทมยังไม่ได้กำหนดนะครับ เพราะว่าผมรอมากำหนดใน episode นี้ ซึ่งในแต่ละท่อที่ connector เนี่ยเราสามารถคลิกขวาเพื่อกำหนดชื่อได้ นี่ผมกำหนดชื่อไปเรียบร้อยนะครับ นี่ Dust นะครับ มี Gravel กับ Netherrack นะครับ เพราะว่าเป็นเอ่อ mod X เนี่ยแหละถ้าสมมติ connector มันแบบหนึ่งบล็อกมันจุกสองที่มันจะมันจะชื่อซ้ำกันนะครับ อันนี้ที่มันต่อเข้ากับเออท่อพลังงาน เพราะว่าผมขี้เกียจต่อแบบเออ elite เข้ากับพลังงานเออแบบต่อท่อไฟอ่ะเพิ่มเติมเงี้ยผมก็ใช้ mod xnet นะคุณสมบัติ mod xnet เพื่อจะเชื่อมไฟเข้าตรงนี้ได้นะครับ นี่มันก็จะเชื่อมต่อเข้าได้นะครับ แต่ทีนี้มันก็อาจจะอืดๆนิดนึงนะครับ เพราะผมยังไม่ได้กำหนดอะไรเลยนะครับ ผมก็จะกำหนดนะครับ ก็คือ input นะครับกับ main main ก็คือตัวนี้นะครับ ท่อตัวนี้กำหนดชื่อเรียบร้อยนะครับ ตัวตัวนี้คือ output นะครับ ผมก็จะให้ทำการเป็นช่องหนึ่งนะครับ ผมจะให้เป็น energy ครับ create นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็น output นะครับ ผมจะให้ in create นะครับ เป็น insert แล้ว main ผมจะให้เป็น export นะครับ คือ export เอาพลังงานนะครับเห็นไหมมันก็จะเติมพลังงานเต็มตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันจะดูดพลังงานจากตัวตัวท่อนี้นะครับ โอเค นี่คือคุณสมบัตินะครับ ส่วนแร่ต่างๆนะครับ ผมก็กำหนดเรียบร้อยอ่ะมาเป็น dust นะครับ ผมก็เอาเป็นช่องสุดท้ายแล้วกันช่องแปดนะครับ ปรับเป็นเอ่อหมวด item นะครับ คือถ้าสมมุติเราคลิกปกติมันจะเป็นการเดินหน้าครับ ถ้าต้องการถอยหลังให้กด shift นะครับ แล้วก็กดคลิกนะครับ มันจะเป็นการถอยหลังนะครับ โอเค ให้ทำการตัวนี้ครับ chest ender chest นะครับ ผมตั้งให้เป็น import ครับ dust นะครับ ผมตั้งให้เป็น export นะครับ export เป็นแบบ stack นะครับ stack อันนี้ก็ export นะครับ ก็คือ stack เอ่อ export stack นะครับ export stack นะครับ export แล้วก็ stack นะครับ อันนี้นะครับ เอ่อไอเจ้าตัว controller ของ mod xnet ต้องการพลังงานด้วยนะครับ นี่มันก็จะดูดพลังงานดูดไอเทมออกมาครับ ค่อนข้างรวดเร็วนะ ผมมองมองแล้วก็ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เนี่ยยังไม่มีไอเทมที่แบบค้างคานะครับ อ่ะอ๋อนี่ลืม ลืมเอาออกหยิบออกมาร่อนนะครับ คือบางผมก็ต้องเช็คนิดนึงนะว่าแบบเฮ้ยมันมีการร่อนมาหรือเปล่า มีการสีบหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเนี่ยมันมันเมื่อกี้ที่แบบยังแบบอ้าวมันมันยังไม่ออกมาหรอ โอเค พอเราทำระบบนี้เสร็จปุ๊บก็เคลียร์เรียบร้อยครับ ระบบแรกแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ คือตอนนี้ก็ การเองทุกอย่างนะครับ แล้วก็แร่ทุกอย่างนะครับ ก็คือจะดูดเข้าระบบคอมพิวเตอร์ของผมนะครับอ่าแล้วก็มาดูในเอ่อ Ender Chest ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจมาดู Ender Chest นะครับ ให้ทำไอเทมอีกตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า Ender Pouch นะครับ วิธีการครับ Ender Pouch ก็คือใช้ Blaze นะครับ Leather นะครับ Ender Pearl แล้วก็ Wool ก็ได้นะครับ Wool สีขาว คือถ้ามันเป็นเหมือนเออสีเดียวกันนะครับ มันจะลิงก์กันนะครับนี่แล้วก็เปิดดูได้ โอเค มันก็จะมีไอเทมปุ๊บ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 นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ นี่ไอเทมทุกอย่างก็จะมาเก็บอยู่ใน storage นะครับนี่แล้วแต่มีขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเออถ้าสมมติมันไม่สามารถเก็บใน storage drawer ได้นะครับ มันก็จะมาเก็บในในเจ้าตัวเออ storage cell ของผมนะถ้าผมเอา storage cell ออกนะครับ จะรู้เลยว่าไอเทมไหนที่มันไม่สามารถเก็บเข้าไปได้นะครับ เช่น bone meal นะครับ copper piece ต่างๆนะไอพวกแร่ต่างๆนะครับบล็อก prismarine property shard อะไรเงี้ยมันทำ gem อะไรเงี้ยบางอย่างนะบางอย่างเป็นทิม dust นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ไม่สามารถเก็บเข้าเออพวกผมไม่ได้กำหนดที่ storage drawer ครับนี่มันก็จะมาเก็บเข้ามานะครับไอเทมวันนี้ก็โคตรเยอะเลยนะครับสามหมื่นกว่าไอเทมนะครับแล้ว episode นี้ก็ประมาณน่าจะจบแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติมีใครสงสัยนะครับ บางจุดที่แบบ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ทำไมมันเอ้ยระบบมันมาได้ยังไงอะไรไงบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา present ให้ดูนะครับว่าไอ้ระบบนี้มันทำงานอะไรยังไงบ้าง มันเป็นอะไรไงบ้างนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ ทานเอ่อ transporter ไอไอเทมที่มัน transporter ทำไมผมไม่ใช้ของ xnet ทุกอย่างเลย xnet อาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือบางทีถ้าสมมติเรากำหนดเยอะไปบางทีเราจะมึนเองนะครับผมก็เลยอ่ะเป็น transporter ครับส่งไอเทมนะเองให้มันส่งอย่างเงี้ยมันจะดีกว่านะครับ ซึ่งผมเอ่อ mod ใน หนึ่งจุดสิบหก อ่ะผมอยากมันไม่มี mod ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า extra utility ครับ คือผมอยากใช้ transfer node ครับ transfer node ของ mod extra utility ครับ แต่มันไม่มีครับถามว่าทำไมผมอยากใช้ transfer node ของ extra utility เพราะมันลื่นครับ แบบทำให้ตัวเกมลื่นนะครับ แต่ไม่มีผมก็ใช้เป็น transporter ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะร่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ร่อนทุกอย่าง อันนี้ก็จะร่อน sand นะครับ อันนี้ก็จะร่อน dust นะครับ นี่มี redstone มี nether quartz มีแร่ต่างๆ เข้าระบบ Ender Chest นะครับ ซึ่งมันก็ดูดค่อนข้างเร็วนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสิบเอ่อสิบเขาเรียกอะไรสิบ operation per tick ก็คือแบบสิบสิบ tick ของ Minecraft เนี่ยมันก็ดูดค่อนข้างเร็วนะครับ นี่ก็ทุบออกมา นี่ก็ค่อยๆ generate ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมากองกันอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บนี่มันก็จะค่อยๆกองกันนะครับ คือส่วนใหญ่อะถ้าสมมติในกรณีแบบเฮ้ยในอนาคตเราเราอยากได้ไอเทมเช่น Endstone มาบ้าง เราสามารถมาเปิดที่คอมเพรสเซอร์ตัวต้นๆได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะยังมีแบบระบบที่มันเออเขาเรียกทุบไม่ทันเผาร่อนไม่ทันเห็นไหม cobblestone นี่โคตรเยอะเลยนะครับที่จริง cobblestone นะครับ ถ้าใครอยากอัปเกรดนะครับ ก็สามารถแบบมีแค่ตัวเดียวแล้วก็แจกจ่ายทั้งหมดสามอันเลยก็ได้นะเพราะว่าอันเดียวผมพูดเลยโคตรเยอะนะครับ ก็ลองดูก่อนแล้วกันถ้าถ้ามันเยอะไปเดี๋ยวผมก็จะลดเอ่อปริมาณ cobble gen นะครับ เพราะข้างล่างนี้ผมก็แปะ cobble gen ทั้งหมดสามอันเลยก็ ครับยากอยู่นะครับ แล้วก็ ระบบนี้ก็จะได้ diamond netherite scrap นะครับ แล้วก็แร่พิเศษก็มีโอกาสได้นะครับเราก็จะร่อนไปเรื่อยๆแบบตลอดเวลานะครับ โอเคครับสำหรับ episode นี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เอ่อ เอ่อ all the mod เอ่อ six นะครับ Sky นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Like Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัปโหลดนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใน episode หน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เบ้เฮ้